เหล่ากระเป๋าและของจุกจิกดีไซน์เก๋ภายใต้แบรนด์ The Remaker ที่เห็นอยู่นี้ ล้วนทำจากวัสดุรีไซเคิลไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเก่า ผ้าใบไวนิล ยางในรถยนต์ หรือแม้แต่เชือกรองเท้า ไอเดียการเอาขยะมาทำประโยชน์นี้ เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ และหัวใจที่รักสิ่งแวดล้อม ของคุณยุทธนา อโนทัยสินทวี เจ้าของแบรนด์ The Remaker ค่ะ งานออกแบบของ The Remaker เคยได้รับรางวัลมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลเหรียญเงินจาก Seoul Invention International Fair 2008 รางวัล Best Material Award จากงาน International Contemporary Furniture Fair 2010 ที่นิวยอร์ก รางวัลรองอันดับ 2 จากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติในปี 2010 และล่าสุด รางวัลธุรกิจนวัตกรรมแห่งชาติ จากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติในปี 2011 คุณยุทธนาได้แนวคิดว่าจะเอาวัสดุแล้วเอามารีไซเคิลทำเป็นกระเป๋าขายเนี่ยเอาแนวคิดนี้มาจากไหนคะ
จริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยคือสมัยเรียนเลยอะครับเรา เรียนแล้วไม่ค่อยมีสตางค์ก็เอา กางเกงที่เราใช้อยู่แล้วอะตั้งแต่ยุคตอนนั้นนี่จะเป็นยุคมอสยุคอ้อมใช่ไหมครับก็เขาจะใส่กางเกงตัวโคร่งๆใหญ่ๆเราก็ตามสมัยตอนนั้น
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่มันเปลี่ยนมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็เริ่มเล็กลงเล็กลงแต่เราเห็นว่ากางเกงเนี่ยมันก็ยังคุณภาพดีอยู่อะไรดีอยู่นะครับแต่ว่าจะไปซื้อใหม่ตามแฟชั่นทุกครั้งเนี่ยคงไม่มีสตางค์ตอนนั้นก็เลย
ใช้ได้ ค่ะ ค่ะ
ไปอยู่ที่มหาลัยหน้ามหาลัยก็จะมีป้า แก้กางเกงเย็บกางเกงเราก็ไปบอกป้าเย็บอย่างงี้นะเอาอย่างงี้ได้ไหมทำให้มันเล็กลงเงี้ยก็เริ่มจากตรงนั้นนะครับเราก็เก็บอันนั้นไว้ในใจว่ามันชอบมันเจ๋ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำงานแบบนั้นก็มาทำงานออฟฟิศธรรมดาปกติอยู่อะครับ
ค่ะ ค่ะ
จนมีโอกาสได้ เป็น co-designer กับทางญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับก็เริ่ม เขาเริ่มมองเห็นนะครับว่างานดีไซน์ที่เราเก็บไว้เนี่ย มันเป็นที่น่าสนใจสำหรับเขาเขาก็เลย ขอให้เราลองเสนอเขาดูเราก็เลยเสนอเข้าไปเขาไปคุยกับที่บริษัท ปรากฏว่าเขาบอกว่าผ่านขายได้นะเราก็เลยเริ่มทำออร์เดอร์ตั้งแต่ตอนนั้น
ใช้วัสดุอะไรบ้างคะที่มาทำกระเป๋า
ก็มีตั้งแต่เสื้อผ้ามือสองมีป้ายโฆษณาบิลบอร์ดป้ายไวนิลอะครับแล้วก็มีเสื้อผ้ามือสองแล้วก็มียางใน
อย่างนี้หรือเปล่าคะอย่างไร
ครับอันนี้เป็นยางในมอเตอร์ไซค์นะครับ
อ๋อค่ะ
ก็อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกางเกงลูกฟูกนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเสื้อกันหนาว1แถบคือเสื้อ1ตัว
อ๋อ กระบวนการในการทำเล่าให้ฟังหน่อยค่ะออกแบบยังไงไปหาวัสดุมาจากไหนจนในที่สุดเนี่ยเห็นเป็นของเป็นชิ้นแบบนี้พร้อมจะขาย
ครับจริงๆแล้วเนี่ย ไอเดียหรืออันเนี้ยมันมาจากการใช้ชีวิตประจำวันทุกๆวันนะครับอย่างเช่นอย่างในเรา ขับรถไปตามท้องถนนเนี่ยก็เห็น ไฟแยกสี่แยกไฟเขียวไฟแดงมอเตอร์ไซค์นี่จะอยู่ข้างหน้าสุด
ค่ะ
แล้วเราก็เห็น <tsk> เยอะมากบ้านเรานี่มอเตอร์ไซค์เยอะมากคงจะมียางแตกยางระเบิดเปลี่ยนยางอยู่เป็นประจำ
ค่ะ
เราก็เลยเริ่มเช็กเริ่มศึกษาว่าเอ๊ะที่มันระเบิดแล้วยางพวกนี้มันไปไหนบ้างเอาไปทำอะไรต่อ ก็เท่าที่เช็กปรากฏว่าเขารีไซเคิลไม่ได้เราก็เลยคิดว่า ยังไงก็ น่าจะก่อนที่มันจะไปเป็นขยะหรือไป reclaim ตรงนั้นน่ะเราน่าจะ upcycle หรือว่าทำ remake ขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าใช้ได้อีกทีหนึ่งก็เลยลองออกแบบดู
คือเราจะต้องไปซื้อจากเขาไหมคะยางในแบบนี้
อ๋อจริงๆแรกๆเนี่ย เราได้มาฟรีเราไปขอเขาฟรีเพราะปกติเขาก็จะทิ้งอยู่แล้ว
กองเอาไว้
กองๆ
ค่ะ
รอเทศกิจมาเก็บ
ค่ะ
ครับก็เราก็จะไปขอเขามาเขาบอกโอเคไม่ต้องรอเทศกิจเราช่วยขนให้
อา
เขาก็ดีใจ
ค่ะ
แต่หลังๆเราไปเอาบ่อยเขา <laughs> ก็เลยสงสัยว่าทำอะไรแล้วก็เริ่มเห็นเราในรายการทีวีบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเฮ้ย ตอนหลังๆเขาขายเราแล้วก็เลย เป็นขยะที่มีราคาแล้วมีมูลค่าทั้งหมด
อืม แล้วอย่างกระเป๋าตังค์ใบนี้ล่ะคะอันนี้เอาวัสดุอะไรมาทำคะ
ครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นป้ายโฆษณานะครับที่เขาแขวนตามร้านโชห่วย
อืมค่ะ
นะครับ ก็เป็นเครื่องดื่มนะครับก็กลายเป็นกระเป๋าสตางค์ วัสดุพวกนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้ใช้ทนแดดทนฝน
ค่ะ
นานเป็นปีแต่ว่าเราเอามาใช้กันเพียงแค่สัปดาห์2สัปดาห์เท่านั้นเองแล้วก็ปลดลง
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่บอกว่ามันเป็นขยะจริงๆมันใหม่มาก
เป็นสินค้าใช้วัสดุรีไซเคิลแต่ว่าราคาก็อาจจะไม่ได้ต่ำมากราคาค่อนไปทางสูงด้วยซ้ำทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ
ครับ ครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว นอกจากในเรื่องของการ handmade แล้วกระบวนการผลิตหรือการ สรรหาวัสดุ ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนยุ่งยากนะครับเริ่ม จากวัสดุก่อนนะครับสมมุติว่าเป็นยางใน
ค่ะ
นะครับยางในเนี่ยแต่ละอู่แต่ละปั๊มที่เราไปติดต่อเนี่ย เขาไม่ได้มียางเยอะเท่าที่เราต้องการ บางทีมี10เส้น5เส้น
ค่ะ
เราก็ไปรับซื้อเข้ามาค่าใช้จ่ายในการเดินทางบางทีไปแล้วไม่มีของเราก็ต้องตระเวนไปตั้งแต่แต่ละที่แต่ละที่พอได้มาแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคราบสนิมคราบน้ำมัน
ค่ะ อ
สิ่งสกปืรกเยอะแยะก็เราก็ต้องทำความสะอาดให้ความรู้สึกของผู้ใช้เนี่ยมันมีความรู้สึกใหม่จริงๆ
ม นอกเหนือจากกระเป๋าแล้ว Remaker ทำอะไรอีกคะ
ก็จะมีวัสดุทดแทนไม้ที่ทำจากเศษผ้าครับ
ค่ะ
เรียกว่า Garmento Board นะครับ ก็คือเป็นเศษผ้าล้วนๆเลยแล้วก็มาขึ้นรูปเป็นวัสดุทดแทนไม้สามารถตัดเลื่อยได้เหมือนไม้ปกติเลยนะครับ
อ๋อ
แรงบันดาลใจมาจากเศษผ้าที่เหลือครับก็สามารถไป สร้างชื่อเสียงได้รางวัลที่อเมริกามา
อืม
นะครับที่นิวยอร์กนะครับเขาให้ ยกให้เป็นวัสดุใหม่ของโลก
อืม
ครับเพราะยังไม่เคยมีใครทำใช้เศษผ้ามาทำวัสดุทดแทนไม้มาก่อน
ส่วนใหญ่ของนี่ขายที่ไหนคะเมืองไทยหรือว่าต่างประเทศคะ
ส่วนใหญ่ 70-80% จะอยู่ต่างประเทศครับ
ต่างประเทศนี่ที่ไหนบ้างคะ
มีที่ญี่ปุ่นนะครับมีที่ ฝรั่งเศสแล้วก็มีที่อเมริกานิดหน่อยครับ
ส่วนใหญ่สินค้าเอาไปขายต่างประเทศ
ใช่ครับ
สำหรับลูกค้าคนไทยเนี่ยเวลาเขามาดูสินค้าแล้วเนี่ยเขาจะติดใจอะไรไหมคะเลยอาจจะทำให้ อยากจะซื้อเนี่ยอาจจะน้อยลงไม่เหมือนที่ขายได้ในต่างประเทศ
ถ้าเผื่อทำเป็นเมื่อก่อนนี้อะครับ
ค่ะ
ก็จะมีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีว่าเฮ้ยคุณเอา
ค่ะ
ของเหลือใช้เอา
เออ
ขยะ บางคนเรียกว่าขยะเลย
โอ้ค่ะ
เออแล้วก็มาทำแล้วมาขายทำไมถึงขายแพงจังหรืออะไรอย่างเงี้ยครับจนหลังๆเริ่ม
ค่ะ
กระแสเรื่องสิ่งแวดล้อมมากระแสเรื่อง
ค่ะ
การรีไซเคิลรัฐบาลเริ่มรณรงค์ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มีสื่อพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้นทำให้สินค้าเราเป็นที่ยอมรับมากขึ้นด้วยครับก็เลยเริ่มเอามาขายในประเทศ
แปล แปลว่าลูกค้าต่างประเทศเขาไม่ค่อยสนใจใช่ไหมคะว่าอ๋อนี่คือวัสดุเหลือใช้หรืออะไรก็แล้วแต่
เขา อ๋อไม่เขาสนใจเขาให้ความสำคัญกับมันมากกว่าคือเขายิ่งรู้
ยิ่งชอบ
ยิ่งชอบ
อ๋อแต่ของไทยนี่ยิ่งแบบยิ่งไม่ชอบ
เขา ใช่ใช่ครับแต่ตอนนี้โอเคแล้วคนทัศนคติ
ค่ะ
ของคนบ้านเราดีขึ้นดีขึ้นให้การยอมรับมากขึ้น นะฮะ
ค่ะกระแสเกี่ยวกับการออกแบบแล้วก็ใช้วัสดุรีไซเคิลนะคะรักษาสิ่งแวดล้อมตอนนี้ถือว่าเป็นกระแสที่มาแรงไหมคะ
ก็ ดีขึ้นเป็นลำดับไม่ถึงขนาดแบบพุ่งพุ่งปู๊ดขึ้นมาแต่ว่าดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ทั้ง3ตัวอย่างที่พาไปดูนะคะก็ทำให้เห็นแล้วค่ะว่าการออกแบบที่ดีนั้นสามารถช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ยังไงบ้างนะคะส่วนเราทุกคนก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะอย่างเช่นว่าเวลาแปรงฟันก็ไม่ต้องเปิดน้ำทิ้งเอาไว้หรือว่าไฟดวงไหนไม่ใช้ก็ปิดซะอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆนะคะแต่ว่าถ้าทุกคนทำแบบนี้ก็จะกลายเป็นพลังที่ใหญ่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ